มื้อนี้เฮามาติดตามหอมแดงนะครับ ที่เอาโสมแดงมาใส่นะครับ ว่า มาถามมือเจ้าของสวนว่าเพิ่นใส่มาจากปีแล้ว ปีนี้เพิ่นประทับใจแบบใดจังใดครับ ได้ผลดีขนาดใด เฮาหมู่จากเจ้าของสวนกันเลยครับ สวัสดีครับ นี่คือพี่อดีตอบตเนาะ อบตเตียงที่นี่พื้นที่นี่คืออยู่ไสครับนี่
เขตโนนกอ
บ้านดินฟ้า
บ้านที่ฟ้า
บ้านดินฟ้าจังหวัดใดครับ
อำเภอยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อย
ศรีเกษครับ
อ๋อยังชุมน้อยศรีเกษเนาะครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
พี่อบตนี่ใส่โสมแดงมาจากปีแล้วครับ
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มขายมาแล้วครับ
ครับ ปีนี้เป็นจังไดเนี่ยรู้สึกว่าโอเคบ่ปีนี้
ก็โอเคครับ
ครับเป็นจังไดการ หอมของพี่อบตปีนี้เป็นจังไดเนี่ยครับ
นี่ต้องสัมภาษณ์ที่เพิ่นใส่นี่
ครับ เป็นจังไดแน่ครับ ปีนี้ว่าได้ผลจังไดเนี่ยประทับใจ
ดีครับ คือผักงามครับ หัวกระใหญ่ ข้อกระใหญ่ครับ
โอ
ดู
้
ลำต้นนี่เห็นไหมลำต้นกอใหญ่เห็นปะเห็นปะหัวใหญ่กอใหญ่ ที่อื่นเขาเป็นโรคแต่ที่นี่ไม่เป็นโรคเพราะใช้โสมแดง
หัวใหญ่เลยหัวแตกกอดีเนาะนี่เนาะ
แต่กอหัวให้ญ่
โอ แต่กอหัวใหญ่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
แต่กอดี
เพราะใช้โสมแดง
ครับ
ถึงได้เป็นอย่างนี้
ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นเจ้าอื่นเขาเป็นจังไดแน่ครับ
เขา
มันไปถ่ายเขาที่ไหน
ตาย เป็นโรค
อ๋อแปลงพุ่นบ่ได้ใส่
ปีนี้ทำหอมน่ะไม่ 100%
อ๋ออันนั้นคนละเจ้ากันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เพราะว่ามันเป็นโรคเยอะ
บ่ได้ใส่ อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ใช้โสมแดง
ไหนไหนไหนแปลงไหนที่ไม่ได้ใช้
นู่น
ขอไปตรงข้ามนะครับ
ครับ
เดินไปเนี่ย
เอาแป
อ๋อนี่แปลงนี้ใช่ไหมที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ลงนู้นไม่ได้ใช้ติดกันนะครับ
อ๋อแต่แปลงของเรานี่ใช้ใช่ไหม
นี่ใช้โสมแดงปีนี้มันอากาศเป็นยังไงครับมัน
ใช่
อากาศมันว่าจะหนาวก็ไม่หนาวนี่
อากาศไม่ดีเลยปีนี้
ทำให้ดูแลยากแต่ของเราใช้โสมแดง
โอเคครับ
ได้ผล
ครับผม
อากาศมันร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมันไม่แน่นอนเพราะว่าทำยาก
แตกต่างกันมากเลยเนาะ
แต่เราทำโสมแดงนี้มันดี
แตกต่างกันมากเลย
ถ้าไม่ได้โสมแดงมาช่วยคงไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ขนาดนี้
อ๋อ
กล้าการันตีเลยว่าต้องใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างนี้
ลองพูดความประทับใจของโสมแดงนะ
ดีมาก
ที่ใช้กับหอมแดงนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากหัวแดงต้นลำต้นดี
ได้ผลแบบไหนยังไง เปรียบเทียบกับเจ้าอื่น
ต้นใหญ่ คอใหญ่
คอใหญ่ด้วย
ใบใหญ่
โอ้ มันแตกต่าง
ใช้ยังไงใช้กี่เที่ยวใช้หมดเท่าไหร่เอาลองบอกให้หน่อย
รักษาง่าย นะครับ
นี่
ใช้
สองขวดเลย
ใช้
ใช้ใช้
สองขวด
วิธีใช้ยังไงครับ
กี่ครั้ง ฉีดไปกี่ครั้ง
ตั้งแต่เริ่มปลูกมา
เริ่มปลูกมาหมดชุด
จะกู้เลยเบอร์สองขวดครับ
2 ขวด
หมดไปสองขวดก็ประมาณพันเศษ
ใช่ใช่
พันเศษ
ครับ นี่ปลูกเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไล่เศษ
อันนี้ไล่เศษ
ไร่เศษ
อืม
มีกี่ที่ครับท่าน
เออ
อืมนี่
ฮะ
มีกี่ที่
นี่ดูลำต้นดูลำต้นใช้โสมแดงอะดูลำต้น
ไม่มีที่เดียวเลย
อ๋อ
ต้นใหญ่ใช่ไหม
เห็นไหมต้นใหญ่ต้นหนา
โอ้สุดยอดมากเลย
แต่ทายเอาตรงมันเป็นหัว
สุดยอดมากหัวก็
หัวใหญ่
ตรงลูกไม้ยืนมึงนะ
ใหญ่
คนอื่นเขาเป็นโรคนี้ไม่เป็นโรคเลยเนาะ
ไม่เป็นโรค
ดีกว่าเจ้าอื่นเนาะ
ดีกว่าเจ้าอื่น
ดีเยอะเลย
ดีกว่าเจ้าอื่น
แตกต่างกับเจ้าเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ได้ใช้นะเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันต่างกันเลยแดงครับเป็นโรค
ดูที่นี่ดูสิ
โอ้นี่หัวมาเริ่มเลยครับเนี่ยดูดิแต่กอหัวมาเริ่มเลย
นี่
เอาอย่างนี้ครับอยากจะถามคนที่ใช้คนที่ผสมฉีดเนาะ
อ่า
ใช้ยังไงผสมกี่ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ประมาณ30ครับ
30 ซีซี
ครับผม
ต่อน้ำ
น้ำ20 ลิตร
30 ลิตร
ครับ
อืม
แล้วฉีดกี่ครั้งแปลงเนี้ย
ฉีด มาละ7 ครั้งนะครับ
7 ครั้ง7 ครั้งก็เท่ากับหอมเรานี่อายุเท่าไหร่นะ
อายุ
50
50
50 วัน
52 51 วัน
51 วันแต่ก็อีกประมาณสัก กี่วันจึงจะได้ถอน
ประมาณกี่วันถอน
มัน
อีกประมาณนาน
7 วัน8 วันครับ
อีก7 วันถอนนะ
7-8 7-8 วันเหรอ
ใช่ โอเค
เนี่ยได้เยอะ
นี่
นี่กำลังจะทำหัวลงกำลังจะทำหัวใหญ่เลยดูสิดูสิ ดูดิโอ้โหดูสิประมาณ7 วันถอน
ไห นในคอมันหูตัวใหญ่ไปอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหม
เป็นอย่างนี้หัวใหญ่
ประมาณ7 วันเขาว่าจะถอนแล้ว
เท่าที่ดูนะเท่าที่ดูนี่ดีกว่าเจ้าอื่นนะเท่าที่ดูเนี่ย
ดีกว่าเจ้าอื่น
ดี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 กว่าเยอะเลย
เออ
ครับ
ดูเอาหัวมาดูหน่อย
เพราะอะไรครับเพราะสมแดงใช่ไหม
เอา อยากจะให้
ไปจิ้มจิ้มดูที่หัว
คนที่ทำมันบอกความประทับใจ
คิดว่าเพราะสมแดงเนาะ
ประทับใจ
อ่ะบอกประทับใจ
ประทับใจ
สิคะ
อะไรยังไง
สมแดงพริกไหมครับยังไงที่ใช้มา
ครับใจครับ
ประทับใจใช่ไหม
ครับผม
ให้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับผม
โอ้100% เลยเหรอเยี่ยมเลย
นี่ข้อดีนะของคนทำฉีดนะข้อดีที่ว่าเขามีสมุนไพรของเรามาดูแลสุขภาพตลอดเลยเอามาไว้ที่นาเลยสุดยอดไหมครับ
สุดยอด
สุดยอดจริงๆครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
ได้กินทั้งได้ดูแลทั้งสุขภาพได้ทั้งสมแดงใช้กับพืช
ได้ใช้ทั้ง
โอเคเลยเนาะ
สุดยอดเลย
โอเคนะครับ โอเคเอาแต่ให้ท่านเจ้าของไร่จริงๆน่ะ พูดความประทับใจสัก
เสียบอกอย่างอีก
เอาเลยครับ
ฮะ
ประทับใจโสมแดงยังไง
อย่างนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวนี่ถอนมาลองดูใช่ไหม
ใช้มากี่ปีแล้ว
15 ประมาณ 15
อ๋ออันนี้ถอนมาลองดูเนาะนี่หัวใหญ่หัวแดงครับ
หัวมันแดงสุดยอดเลยผิวมันสวยล่ะ
หัวใหญ่หัวแดง โอเคเลยโอเคครับ
สมแดงใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี